สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับผม สำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า จักรพรรดิคังซีปราบอันธพาลรัสเซีย ขอขอบคุณเรื่องเล่าจาก เอ็กไฟ ที่นี่ ดอท คอม นะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปของพี่สอชอก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชม ตอนนี้พี่สอชอมีคลิปใน TikTok แล้วไปติดตามได้ที่ เอส ไอ บี ไอ จี เอช โอ ดี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ สำหรับตอนนี้ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ใครจะไปเชื่อว่ากองกำลังจีนจะหาญกล้าต่อกรกับทหารรัสเซีย ซึ่งเป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งของโลก แม้ว่ากำลังทหารจะสูสีกัน แต่ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารของรัสเซียน่าจะล้ำกว่าจีนมาก ซึ่งแม้แต่อังกฤษแม้แต่ฝรั่งเศสยังกริ่งเกรงในแสนยานุภาพนั้น มันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่สุดจะทน จึงทำให้ มังกรน้อยหาญสู้กับพญาหมีได้ เรามาดูกันนะครับ นับตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิงของจีนเป็นต้นมาทหารรัสเซียมักจะยกกำลังเข้ามาลุกรานจีนในแถบลุ่มแม่น้ำเฮยหลงเจียงหลายครั้ง ซึ่งทุกครั้งก็สร้างความเดือดร้อนด้วยการปล้นฆ่าข่มขืนราษฎรจีนได้มา ชาวจีนแถบชายแดนเหล่านั้นต้องทนทุกข์กับการคุกคามของเหล่าโจรต่างชาติเหล่านี้เสมอมา ครั้นมาถึงยุคที่ราชวงศ์ชิงได้ปกครองจีน การก่อกวนของทหารรัสเซียก็ยังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นจวบจนจักรพรรดิคังซีฮ่องเต้องค์ที่สี่แห่งราชวงศ์ชิงได้ขึ้นครองราชย์พระองค์ประสงค์ที่จะยุติปัญหาที่ยืดเยื้อดังกล่าวให้เร็วที่สุด หลังจากรวบรวมข้อมูลและเตรียมการอยู่หลายเดือน พระองค์จึงมีบัญชาให้แม่ทัพเผิงซุนและรองแม่ทัพหลางทาน พร้อมกับกองกำลังทหาร สี่พัน นายไปสมทบกับกองกำลังของนายพลซาบุตซึ่งตั้งมั่นอยู่แถบแม่น้ำเฮยหลงเจียง รอเวลาเข้าตีเมืองยักซาที่มั่นของฝ่ายรัสเซีย ต่อมากองทัพชิงได้ปิดล้อมเมืองยักซาซึ่งมีทหารรัสเซียประจำอยู่ประมาณแปดร้อยนาย เมื่อถูกปิดล้อมทหารรัสเซียก็ได้แต่ตั้งมั่นอยู่ในป้อมอยู่ในเมืองเพื่อรอกำลังเสริมที่จะยกมาช่วย หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ วันกำลังเสริมของรัสเซียก็ยกพลล่องมาตามแม่น้ำ ด้วยความชะล่าใจ แต่ทว่าถูกกองกำลังฐานชิงที่ดักรอดักรออยู่แล้วเข้าโจมตีจนแตกพ่าย หลังจากนั้นกองทัพชิงก็เปิดฉากโจมตีเมืองยักซาโดยการระดมยิงปืนใหญ่เข้าไปในเมืองอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน เมื่อถึงเวลาเช้า ก็เป็นช่วงที่ทหารรัสเซียนั้นอ่อนล้าอย่างเต็มที่ กองกำลังชิงลอบเข้าไปชิดกำแพงเมือง จากนั้นก็เอาหญ้าแห้งและท่อนฟืนสุมรอบกำแพงเมืองที่เป็นไม้ไว้ หลังจากนั้นกองทัพชิงก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่หญ้าแห้งและกองฟืนเหล่านั้นจนลุกติดไฟไหม้ตลอดแนวกำแพงลามเข้าไปในเมืองจนทหารรัสเซียเกิดอาการแตกตื่นไม่เป็นอันสู้รบเปิดโอกาสให้ให้กองทัพชิงเข้ายึดเมืองยักซาได้โดยง่าย หลังจากตีเมืองยักษ์ซาได้แล้ว กองทัพชิงได้ปล่อยตัวทหารเชลยรัสเซียทั้งหมดกลับบ้าน พร้อมกับรื้อป้อมปราการเมืองยักษ์ซาทั้งหมดเพื่อไม่ให้ข้าศึกได้ใช้เป็นที่มั่นต่อไป และคิดว่าทหารรัสเซียคงจะได้บทเรียนและไม่กลับมาลุกรานจีนอีก แต่การกลับไม่เป็นดังนั้น กองกำลังรัสเซียกลับไม่ล้มเลิกแผนการลุกรานชายแดนจีน ยังคงส่งกองกำลังเข้ามาโจมตีชายแดนจีนเป็นระยะระยะ พร้อมทั้งส่งกองกำลังเข้ามาสร้างป้อมที่เมืองยักษ์ซาซ้ำที่เดิมอีก เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจแก่จักรพรรดิคังซีเป็นอย่างมาก จึงทรงมีบัญชาให้ส่งกองทัพเข้าทำสงครามกับรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก กองทัพชิงโจมตีเมืองยักษ์ซาอย่างดุเดือด แต่ทว่ากองทัพรัสเซียก็ต่อต้านอย่างเหนียวแน่นเช่นกัน สุดท้ายกองทัพชิงก็ใช้แผนเดิมโดยการขุดสนามเพลาะรอบเมือง ก่อตั้งป้อมปืน ระดมยิงปืนใหญ่เข้าไปในเมืองยักษ์ซาอย่างต่อเนื่อง ทั้งวันทั้งคืน พร้อมทั้งกองเรือชิงก็ยังปิดล้อมเส้นทางน้ำเพื่อป้องกันกองหนุนของรัสเซียเข้ามาช่วย การปิดล้อมทางน้ำและการระดมยิงปืนใหญ่ของฐานชิงได้ผลนะครับ ฐานรัสเซียในเมืองบาดเจ็บล้มตายลงทุกวัน ในขณะที่กองกำลังรัสเซียที่จะมาช่วยก็ไม่อาจฝ่าวงล้อมฐานชิงเข้าไปช่วยได้ การศึกยืดเยื้อมาถึงในปีต่อมานายพลโทบูซิน แม่ทัพรัสเซียถูกกระสุนปืนใหญ่ของฐานชิงเสียชีวิต ต่อมาในปีคริสตศักราชในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า กองทหารรัสเซียในเมืองยัสซายอมจำนน พระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียส่งทูตมาเจรจาสงบศึกกับราชวงศ์ชิง ถึงกรุงเป่ยจิง โดยรัสเซียยอมรับข้อเสนอของจีนเรื่องปัญหาพรมแดนทั้งสองประเทศ จักรพรรดิชิงยอมสงบศึกกับรัสเซียและส่งขุนนางจากราชวงศ์ชิงไปยังเมืองเนอร์ซิน ซึ่งอยู่ระหว่างพรมแดนของทั้งสองฝ่าย เพื่อร่วมกับตัวแทนของฝ่ายรัสเซียทำสนธิสัญญาอย่างเป็นทางการ เรียกว่าสนธิสัญญาเนอร์ซิน หรือสัญญานีบุสในภาษาแมนจู หลังจากนั้นชายแดนจีนก็กลับมาสู่ความสงบสุขเรื่อยมา โอเคนะครับสำหรับเรื่องจักรพรรดิคังซีปราบอันธพาลรัสเซียก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ก็ขอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ว่าคลิปนี้ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร และต้องการให้พี่สชทำคลิปอย่างไรต่อไป ก็ตามคอมเมนต์เลยนะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็นะครับเอ่อขอความกรุณานะครับ ทั้งติทั้งชมได้หมดเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำคลิปของพี่สชต่อไปนะครับ ว่าพี่สช เออจะต้องทำคลิปแบบไหนนะครับ ต้องทำคลิปแบบฆาตกรรม เรื่องบาปบุญคุณโทษ หรือว่าสงครามอย่างไรนะครับ ก็ขอขอขอความกรุณาช่วยกันกด กดคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ แล้วก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ พี่สชมีคลิปใน TikTok แล้ว ไปติดตามได้ที่ S I B I G H O D สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ นะครับ ในนั้นก็จะเป็นเออ จะเป็น เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ที่พี่สชไปเปิดไว้นะครับ ก็จะมีเอ่อเรื่องเล่าของพี่สชอยู่ในนั้นนะครับ จะเป็นคลิปเก่าๆ แล้วก็ก็จะมีพวกเอ่อคลิปเพลงเข้ามาเสริมด้วยนะครับสำหรับเอ่อท่านผู้ชมที่ชอบคลิปของพี่สชนะครับ ก็ถ้าเกิดยังเล่น TikTok อยู่นะครับ TikTok อยู่นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ แล้วก็ใน TikTok เนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ซึ่งมีเออมีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่านะครับ จะเป็นเพลงนะครับ นะครับเอ่อข้อเสนอแนะนะครับเอ่อจะเป็นแรงบันดาลใจต่างๆ มีหมดนะครับใน TikTok เพราะฉะนั้นนะท่านท่านผู้ชมก็ไปติดตามได้นะครับ โดยเฉพาะของพี่สชก็มีนะครับที่ S I B I G H O D สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ครับเอ่อก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับ ก็ติดตามกันมาเรื่อยๆยาวๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็กำลังใจของคนทำ YouTube ก็มีตรงนี้แหละครับเออถ้ามีคนติดตามนะครับ แล้วก็มีการคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นการเออ สนทนากันนะครับ เป็นการสนทนากันชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ